ได้พี่พิมพ์ก็คุยไปนะคะ เพราะว่า ทุกคนก็ไม่ได้เก่งมาแต่เกิด แต่เราฝึกได้ค่ะ ถ้าเราทำให้มันเคยชิน เราก็เลยพูดแบบว่าสบายๆนะคะ พี่พิมพ์เป็นคนบางครั้งก็ ช่วงเก็บชั่วโมงนะคะ พี่พิมพ์จะเป็นคนที่คุยอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> บางวันนั่งคุยอยู่คนเดียว พี่พิมพ์ก็คุยเด้อ 4-5 ชั่วโมงอ่ะ ไลฟ์เก็บชั่วโมงอะนะ Thank you, thank you so much. Thank you everyone นะคะ Thank you for watching my channel. Thank you for looking for watching my channel นะคะ Today I have chocolate cake นะคะ That is like delicious จ้าจะเป็นดอยอีกแล้วนะคะ <laughs> พูดไทยปุ๊บก็จะเป็นดอย Today I have sunshine the beautiful นะคะ the sunshine in Germany นะคะ in outside นะคะ in outside นะคะ ก็ บรรยากาศ วันนี้ก็เป็น วันที่สวยงามอีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่ามีแสงแดดแล้วก็ ไม่ค่อยมีลมนะคะวันนี้แล้วก็ไม่ค่อยมีฝน มีฝนนิดๆนะคะ มันก็เกือบแบบว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะก็ อากาศก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา บางคนก็จะ อบอุ่นร่างกายอบอุ่นขึ้น พอยังไม่ทันข้ามวันอากาศหนาวลงอีกแล้วค่ะ มันก็เลยทำให้เป็นไข้เป็นหวัดกันได้ เมื่อวานนี้ พี่พิมพ์พูดก็รู้สึกว่าเสียงมัน แตกๆแหบๆค่ะ เพราะว่าเหมือนกับเราจะเป็นหวัดนะคะ แต่วันนี้ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อวานพี่พิมพ์กินยาแก้อักเสบ ให้พักผ่อนเยอะๆ ก็คือยาพารานั่นแหละค่ะ แก้ไข้แก้อะไรด้วย แล้วก็นอนยาวเลย นอนตื่น7 โมงค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มัตซีสีสยาม สวัสดีเจ้าเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณมัตซี ก็ใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือกับ คุณมัตซีสีสยามนะคะ ก็ไปจับไม้จับมือกันเด้อนะคะ อันนี้เราเจอกันช่วงที่พี่พิมพ์เก็บชั่วโมงค่ะ ก็จะเจอกัน กับคุณมัตซีสีสยามที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับพี่พิมพ์ด้วย แล้วก็พี่พิมพ์ก็ไปตามบ้าน น้องๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็บางบ้านก็จะห่างหายกันไปนานค่ะ แต่พอ พี่พิมพ์ไปเจอที่ไลฟ์เพื่อนๆนะคะ พี่พิมพ์ก็จะไปตามทันทีเลยค่ะ พี่พิมพ์ไม่รอให้เพื่อนลงนะคะ พี่พิมพ์จะกดไปอีกช่องหนึ่งเพื่อเข้าไปหา ไปดูคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆที่เราไม่ได้ไปหานานแล้วนะคะ เราก็ไปดูวิดีโอให้ แล้วก็ส่งกำลังใจให้แก่กัน แล้วก็จะตามกันไปตามกันมานะคะ ตอนนี้ แฟน FC บ้านพี่พิมพ์นี่จะมีส่วนมากเยอะมากค่ะที่ มีเป็นแฟนตัวยง เขาจะขึ้นเป็นหัวใจสีชมพูเป็นรูปสีชมพูสีม่วงนะคะ เป็นรูปสีม่วง ก็คือแฟนตัวยงนะคะ ก็คือคนที่ไปมาหาสู่บ่อย แล้วไม่ใช่พี่พิมพ์ให้นะคะ เป็นพี่ยูจัดการให้ <laughs> ถ้าใครไปมาบ่อยๆนะคะ มา <laughs> สวัสดีนะคะทุกๆคนจากน้องมัตซีนะคะ มัตซีศรีสยามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ก็ thank you very much thank you everyone นะคะ for watching my channel today I have chocolate cakes and cream นะคะ and cream delicious delicious นะคะ อร่อย many many นะคะ ก็ and sunshine นะคะ sunshine ก็ drink coffee and cake นะคะ chocolate cake อันนี้ก็เชิญชวนมากินนะคะ อากาศดีๆ อย่างนี้ก็มีแดดค่ะ เราก็มานั่งกินเค้ก กับชาร้อนๆ หรือว่า เครื่องดื่มเย็นๆ ก็ได้นะคะ น้องยงก็มัตซีสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆ ก็ ส่งกำลังใจให้แก่กัน